สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ 28 นะครับเมษายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเท่านั้นนะครับ รอบบ่ายมีอะไรบ้างเราก็มาชมกันนะครับ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายนะ3 4นะครับ3 4 5นะครับ ขอเน้นที่4นะ ส่วนเด่นบนนะครับ2 3 4 5ขอเน้นที่3 4 5นะครับเด่นบนนะอันนี้นะ ส่วนคู่เจาะ4นะครับ4 4 6 6 4นะครับแป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะครับ ตรงนั้นเป็นการ4664นะครับ4664 4774 4884 4004ตัวรองคือ49นะครับประมาณนี้นะ ส่วน3นะครับ3คือตัวรองนะ3663 3773 3883 3993เอ้ย3003รองนะครับ3993นะครับ ส่วน ชุดนะครับชุด วินนะครับชุดวินนะ วินเนี่ยก็6 7 8 0นะครับ6 7 8 0 3 4 5นะครับวินกันนะครับ ประมาณนี้นะ ชุดวินนะครับดูนะครับดูตามนี้นะประมาณนี้นะครับ ชุดวิน ครับ6 7 8 0 3 4 5นะครับส่วนตัว นี้นะครับ4นะครับ4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 0 0 4 4 9 9 4 4 9คือตัวรองนะครับ ส่วน3ก็เหมือนกันนะ39คือตัวรองนะครับที่เหลือก็คือชุดเด่นอยู่นะ ประมาณนี้ ครับ เด่นบนนะครับ2 3 4 5นะครับ ประมาณนี้นะครับ มองเห็นหมดไหม ถ้ามองเห็นหมดมันจะ ตัวเล็กอ่ะ กลัวท่านกลัวคนอื่นมองไม่เห็นว่างั้นเถอะ สำหรับคนที่มีโทรศัพท์เครื่องหน้าจอเล็กๆนะครับ จะมองไม่เห็นนะ ประมาณนี้เข้าใจอยู่ครับ ตามนี้นะครับหุ้นไทยนะครับ ยูวินแล้วกันหุ้นไทยบ่ายนะครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ